สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pinlo29 ค่ะ วันนี้ก็จะมาในธีมของเดือนตุลาคมโดยเฉพาะนะคะซึ่งนั่นก็คือธีม Halloween Look of the Week ก็คือหลายวีคแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยค่ะก็จะมาแต่งเป็นลุคผีที่แบบว่าออกแนวเป็นแบบว่าสคูลก็คือหัวกะโหลกหน่อยๆ แต่ว่าก็จะมีความแบบสวยอะไรประมาณนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนั้น ก็เดี๋ยวมาติดตามชมวิธีการกันเลยจ้า อันดับแรกเลยนะคะ ลงรองพื้นก่อนซึ่งรองพื้นที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือเป็นรองพื้นซองไม่ใช่อะไรอยากใช้น้องให้หมดไวๆนะคะ ก็จะเป็นของ Cupid ลงไปมันแต่งสวยอะไรประมาณนี้ เราจะไปปาร์ตี้อันนั้นก็ต้องบอกว่ามีการลงรองผิวนิดนึง ลงรองพื้นผิวนิดนึงนะคะ ต่อให้เราจะแต่งเป็นหน้าผีก็ตาม เฮ้ยผิวสวยแล้ววะ รองพื้นนี้แบบสวยอยู่นะ ปกปิดได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ขนาดนั้น <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าโดยพื้นที่ส่วนใหญ่แล้วก็คืออะไรเราจะต้องวาดเป็นหัวกะโหลกไงเพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปกปิดอะไรขนาดนั้น เอาละค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแบบว่าปัดคิ้วให้มันแบบฟูๆตั้งๆนะคะ แล้วก็แต่งตานะคะ ตามปกติที่บอกว่าเราแต่งสวยกันเลยค่ะ เป็นออกแนวแบบว่าเป็นสโมกี้ดำๆเทาๆนะคะ ดำๆเงินๆก็แล้วกันนะคะ ก็สีที่ใช้ก็จะเป็นโซนประมาณนี้ เดี๋ยวดูกันอีกทีค่ะต่อไปเราจะมาแต่งตากันนะจ๊ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาแต่งแบบเป็นโทนขาวดำกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะอัดตาเนี่ยนะคะ อัดตาไว้ตัวตนไว้ ก็คือจะบล็อกตาเนี่ยนะคะ เป็นออกแนวโทนแบบว่าสีเงินเงินเทาๆประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลงข้างบนนี้นะคะ สีเทาไปก่อนเลยนะคะ ให้ทั่วเปลือกตาจ้า แบบจะได้ดูซีดๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนผีเลยเป็นปีแรกเลยนะที่ฉันแบบว่า แต่ง halloween แบบเป็นลุคสวยๆอ่ะ ไม่ใช่แบบเป็นผีบ้าบออะไรอย่างนี้ <laughs> เสร็จแล้วนะคะพี่เป่งก็จะลงเป็นแบบ <coughs> ออกแนวสีเนี่ยนะคะดำๆเทาๆตรงนี้ เราก็จะลงเป็นสีเนี่ยค่ะ shimmer ออกแนวเทาๆตรงนี้นะคะ ตรงบริเวณกลางตา นิวโรดอุ้ยสวย แล้วก็ตรงหางตาเน้นย้ำด้วยสีดำอีกทีหนึ่งนะคะ ออกแล้วถึงฉันจะเป็นผีแต่ฉันก็มีความแบบชิคแกรมนะโว้ย เอาละเสร็จแล้ว เดี๋ยวขอไปแต่งอีกข้างนึงก่อนนะคะ เอาละค่ะหลังจากที่ไปแต่งตามาเสร็จแล้วเรียบร้อยทั้งสองข้างเนี่ยนะคะ ต่อไปเราก็จะมา ร่างโครงกระดูกนะคะ บนใบหน้าของเรากันนะคะเริ่มจากซีกหน้านี้ก่อนละกัน เอาเป็นสีอะไรดี สีดำละกันเนาะก็พี่ปิ่นจะใช้เป็นอายไลเนอร์ดินสอนะคะ สีดำแบบของอะไรก็ได้ อันอย่างอันนี้เนี่ยคือแบบ พี่ปิ่นจะเอามาเผาไงใช้ให้มันหมด <laughs> มันจะสิ้นปีแล้วแล้วน้องก็คือแบบอยู่กับเรามานานมากแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็คือแบบใช้ให้เขาหมดหมดไปให้น้องได้แบบว่าจากไปอย่างมีประโยชน์กันนะคะ <laughs> เอาล่ะเริ่ม ล่างไปก่อน เดี๋ยวดีเอง <laughs> ขอเหล่าแป๊บหนึ่ง ล่างๆไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวอายไลเนอร์สีดำถมอีกทีนึง จะหมดแล้วทุกคน <laughs> เหลือแค่นี้แล้วหมุนไม่ไปแล้วจ้า มาแล้วไหมเอ้ย มันมาแล้วอ่ะ แล้วก็น้องก็หมดแล้วหมุนไม่ไปแล้ว <laughs> finish จ้า ขอขอบคุณน้องคนนี้มากเลยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมาตลอดแบบ1 ปีนะคะ ก็ได้เวลาที่น้องจะไปอย่างมีประโยชน์ที่สุดแล้วจ้ะ ใช้หมดจนหยดสุดท้ายจริงๆ ขอบคุณมากค่ะ ที่อยู่ด้วยกันมานะ ไปดีนะลูก เอาละอันต่อไปก็นะ เป็นอายไลเนอร์อีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้ยังเหลือเยอะมากอยู่เลย <laughs> ยังใช้ไม่เท่าไหร่เลยนะจ๊ะ มา เอาละข้างนี้ก็เป็นอะไรประมาณนี้นะคะ ใช้ได้อยู่นะ ใช้แค่ ตัวอายไลเนอร์แบบดินสอแค่นี้เอง ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบเขียนง่ายๆก็คือไม่ต้องใช้งานเผาก็ใช้เป็น gel liner ไปนะคะ มีหลายยี่ห้อให้เลือกมาก มีตั้งแต่หลักสิบยันหลักร้อยนะคะ ก็แต่อีกชั้นก็คืองานเผาไง เผาอายไลเนอร์อันเก่าที่แบบว่าที่มีเหลืออยู่นะคะ ให้เขาแบบเกิดประโยชน์สูงสุด เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อข้างนี้กันนะคะ ซึ่งเราจะใช้สีขาวจ้า ต่อมานะคะ เดี๋ยวทางฝั่งสีขาวตรงนี้หลายๆคนอาจจะแบบคิดแน่เลยว่าเฮ้ยเราจะไปเอามาจากไหนวะอะไรอย่างเงี้ยดินสอเขียนสีขาวอะไรอย่างเงี้ย มันมีขายจ้า อย่างอันเนี้ยพี่ปิ่นก็ใช้เป็นของ ODBO Gel Liner Pencil เขาก็จะมีสีดำแล้วก็สีขาวนะจ๊ะ ซึ่งสีขาวอันเนี้ยมันจะไม่ใช่แบบสีขาวเหมือนอย่างของ NYX อะไรแบบเนี้ย แต่ว่ามันจะออกแนวแบบเป็นขาวๆมุกๆเหลือบๆนี่นี่นี่อันเนี้ยคือจะเป็นแบบของ ODBO คือแบบเขาทำออกมาเอาไว้ให้แบบว่านั่นแหละแบบ เขียนหัวตาเป็นแบบขี้ตาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามีความแบบเหลื่อมเหลื่อมอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นขาวแบบของ NYX อย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบบขาวเลยอะขาวแบบขาว matte ขาวด้านๆอย่างงี้เห็นไหม ก็เดี๋ยวลองดูแบบขาวมุกๆก่อนละกัน นี่ก็คือจะเป็นของ ODBO มันไม่ค่อยได้ใช้ไงก็เลยแบบเอาออกมาแบบเผาอีกแล้ว <laughs> แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือจะวาดให้เหมือนอีกฝั่งได้อย่างไรก่อน <laughs> จำไม่ได้แล้ว แบบเป็นข้างที่ไม่ค่อยจะถนัดสักเท่าไหร่ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยง่ายสุด ฟืบฟืบ ไม่ค่อยเห็นว่ะ ใช้เป็นของ NYX แทน น่าจะเห็นมากกว่า ลูกชายคนเล็กโชว์กล้องหน่อย มาแล้วมาร้องเงาเงาอยากออกกล้องเหรอ แม่ก็รู้ว่ามันไม่ใช่อ่ะ น้ำแค่มาทักทายว่าแต่งหน้าอะไรก็ไม่รู้ น้ำจำไม่ได้เลย น้ำอยากออกไปข้างนอกอ่ะ แม่พาออกไปเดินหน่อยได้ไหม <laughs> สายตาว่างเปล่า โอเค <laughs> เฮ้ย แต่งง่ายกว่าที่คิดนะ ไม่มากไม่มายอะไรเท่าไหร่ ได้อยู่ แต่เพียงแต่แค่ว่าฝั่งสีขาวเนี่ยค่ะ อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าฝั่งสีดำสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าแบบรสอยู่โอเค เราก็เอาขนตาปลอมเนี่ยนะคะ ไปย้อมสีขาวมานะคะ สีขาวทำไงพี่ ก็ คือไปหาสีน้ำมันหรือว่า สีเอา ถ้าเกิดว่าใครมีอายแชโดว์สีขาวนะคะ ก็คือให้ใช้แบบว่าsetting spray ค่ะ เอาขูดก่อน ขูดอายแชโดว์สีขาวออกมาให้เป็นฝุ่นๆก่อนนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บก็ใช้ setting spray ค่ะ ฉีดเข้าไปแล้วเสร็จปุ๊บก็ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ ปล่อยให้เขาหมาดๆแป๊บหนึ่ง ก็ใช้ แป้งเด็กสีขาว <laughs> โรยลงไปอีกทีหนึ่ง โอเค ได้แล้วทีนี้นะคะ เราก็มาทาปากกันดีกว่า ทีนี้เราก็ไปใส่คอนแทคเลนส์แล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ละค่ะ แล้วนี่ก็เป็น finish look halloween แบบ สวยๆเนี่ยสำหรับตัวเนี่ยคิดว่าสวยที่สุดแล้ว เพราะว่าปกติคืออะไร แต่งเป็นผีไปเลย แล้วก็เนี่ยก็แค่แบบว่าร่างเส้นแล้วก็แต่งแบบหน้าธรรมดาปกติ ปกติ <laughs> อันนี้คือปกติ ทุกคนลองไปแต่งตามกันได้เด้อ เนี่ยค่ะ ออกมาก็แบบสวยเลิศอยู่นะ แบบได้อยู่ ใช้เวลาแต่งไม่นานด้วย เอาจริงๆ เป็นลุคแบบ halloween ที่ใช้เวลาแต่งน้อยที่สุดเลยนะ เอาจริงๆ เสร็จภายในแบบชั่วโมงเดียว เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ ก่อนที่จะลากันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้พี่ปิ่นด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าคลิปใหม่เรามาแล้วนะคะ แล้วก็จะได้มาเจอกันอีกนะคะ ก็ช่วงนี้เนี่ยค่ะ พี่ปิ่นแบบโอ้ทยอยลงแบบบึมบัมบึมบัมไม่ทิ้งช่วงนานแบบว่า 2-3 เดือนเหมือนอย่างแต่ก่อนอีกแล้วนะคะ ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะใครมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะคะเผื่อว่าพี่ปิ่นเนี่ยจะทำคลิปเพื่อที่จะแบบว่าสอนแต่งหน้าเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาต่างๆ หรือว่าอะไรทำนองนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะ แล้วก็วันนี้คงจะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ